สวัสดีค่ะ พบกับ ทูเจ Handmade Knitting และ Crochet กันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเบื้องต้นพื้นฐานการถัก knitting นะคะ ก็คือการถัก c2b นะคะ c2b ก็คือการพักห่วงไว้หลังไม้นะคะจำนวนสองห่วง อันนี้นะคะเลื่อนไว้ด้านหลัง หลังจากนั้นเราก็ทำการถักนะคะ ถักนิด แล้วเราก็เลื่อนห่วงที่เราพักไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็ถักนิดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเลื่อนสองห่วงพักไว้ด้านหลังนะคะหลังจากนั้นก็ถักนิดสองห่วง เลื่อนห่วงที่พักไว้นะคะ ใส่กลับเข้ามาในไม้ แล้วก็ถักต่อไปนะคะอันนี้เราทำ c2b นะคะ
ทูเจแฮนด์เมด knitting และ crochet กด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ